ขอโทษฉันถามเธอตรงๆวันที่พี่จาเขาไปจากครอบครัวเธอ บ้านเธอเออลำบากลำบนไหมคะฐานะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่พี่จาจะโด่งดังมานี้เราก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่ครอบครัวที่ยากจนเรา
อ้าวฉันกลับมีความรู้สึกอันนี้ขอโทษนะคะอย่าว่ากันเห็นเขามองประมาณว่าพี่จาหาเงินได้เยอะพวกหนูก็เลยเกาะพี่เขากินเนี่ยพอเขาไปก็เลยเสียดายเงินยื้อกันใหญ่ไม่ให้เขาจากไปก็คือยังเห็นผลประโยชน์เงินทองของพี่จาเป็นใหญ่ขอโทษนะคะบางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้หนูพูดหน่อยได้ไหมคะว่าบ้านหนูไม่ได้ยากจน
ค่ะ ค่ะ บ้านหนูไม่ได้ยากจนพ่อหนูมีที่ก็ประมาณเกือบสองร้อยไร่ค่ะคือทุกคน
โอ้เยอะนะคะที่เยอะ
ทุกคน คือใช่คือเราคนสุรินทร์คนทำไร่ทำนาทำสวน สำหรับ คือพ่อแม่พี่น้องเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วเขาก็มีรายได้ของเขาอยู่แล้ว ส่วนตัวเราเองเราก็มีงานของเราอยู่แล้วซึ่งจริงเราก็ไม่ได้ได้ลำบากถึงพี่จาจะมาโด่งดังหรือไม่โด่งดังตรงนี้เราก็ไม่ได้ลำบากเพียงแต่ว่าการที่พี่จาเข้ามาโด่งดังตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าช่วยส่งเสริมช่วยหนุนกันให้มันดีขึ้นกว่าเดิมมันก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะอาจารย์แต่ถึงไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ทุกวันนี้เราก็อยู่กันเองได้แล้วก็ดูแลพ่อพ่อแม่ของเราปกติ
ค่ะ ถามหน่อยสิคะว่าทุกวันนี้จาพนมเป็นพี่แท้ๆของเรา เรายังคิดอย่างนี้อยู่ไหมคะ
คือในสายเลือดคือ พี่ก็คือพี่ค่ะเราก็ยัง
โกรธเกลียดหรือน้อยใจเขาเป็นการส่วนตัวไหมคะ
โกรธไหมคงไม่โกรธเกลียดไหมคงไม่เกลียดแต่อารมณ์น้อยใจมีแน่นอนค่ะน้อยใจว่า เราเหมือนไม่มีพี่ มีพี่แต่เหมือนไม่มีพี่
ถ้าวันหนึ่งพี่เขากลับมาเธอจะลืมความน้อยใจตรงนี้ทิ้งไหม
มันถ้าเขากลับมาตรงนั้นเราคิดว่ามันสำคัญมาก โดยเฉพาะพ่อกับแม่ ถ้าเขาสามารถกลับมาตรงนั้นได้เราก็ไม่คิดอะไรอยู่แล้วค่ะเรา
อืม
มีความหวังตรงนั้นอยู่แล้วอยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ
แววรู้ไหมว่าวันนี้ อยากเรียนคุณผู้ชมด้วยแล้วพูดกับคุณแววว่า ไม่อยากทำรายการตอนนี้เลย แล้วก็ไม่อยากทำให้สังคมเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยมานั่งพูดถึงเรื่องคุณจาพนมจาพนมพูดไปพูดมาผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยเหมือนเรากำลังยัดเยียดความเป็นลูกอกตัญญูใส่เขาทั้งนั้นที่เขากำลังจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเหมือนฉันขอโทษนะครับประทานโทษคุณผู้ชมเหมือนเยี่ยนไปกะโหลกอะไรกับครอบครัวเขาก็ไม่รู้รู้สึกไม่สบายใจเลยแววคะในฐานะที่เธอยีรัม น้องแท้ๆของพี่จา อาจารย์อยากให้หนูพูดค่ะ ไม่อยากเห็นคนมองพี่จาพนมเป็นลูกอกตัญญู หนูพูดกับคุณผู้ชมสิคะว่าอย่าว่าพี่หนูอย่างนี้นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเดียนจะได้สบายใจไปด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆที่มารายการของอาจารย์เนี่ยนะคะจริงๆอ่ะ
ค่ะ
จริงๆด้วยความรู้สึกส่วนตัวและแม้กระทั่งของคุณพ่อคุณแม่ของคนที่บ้านคือ จริงๆไม่อยากให้ไม่อยากออกมาแบบนี้แล้วค่ะก็คือเป็นห่วงชื่อเสียงเขาแล้วก็หน้าตาแล้วก็ภาพลักษณ์ของเขา
อืม อืม
กลัวจะคนจะพูดเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะ
อืม
แต่ด้วยที่ที่มาบอกอาจารย์ไปก่อนหน้านั้นว่า มันเหมือนความหวังเล็กๆค่ะ
อืม
ว่าเผื่อจะสื่อถึงเขาได้ เผื่อเขาได้เห็นหรือว่ามีคนที่ ได้เจอได้พบเขาแล้วไปสะกิดเตือนเขาบอกเขาให้ไปส่งข่าวข่าวพ่อแม่บ้างแล้วก็ดูแลแล้ว กลับมาเยี่ยมท่านบ้างค่ะแค่นั้นเองค่ะอาจารย์
อยากจะฝากนะคะเรื่องของพี่จาพนมเราคิดว่าพี่เขาต้องมีความคิดเป็นของตนเองเขาต้องมีวิถีที่จะเลือก
ค่ะ
ทางเดินของเขาอย่างถูกต้องแล้วก็พ่อกับแม่เลี้ยงดูมาเหมือนเหมือนกันคงไม่มีต้นไม้หรือลูกไม้ใดหล่นไกลต้นแล้วผิดพ่อผิดแม่ไปสักขนาดนั้นเดนไม่เชื่อค่ะนะคะวันเวลาน่าจะทำให้พี่เขากลับคืนมาได้แต่ในขณะที่แววมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มาคุยกัน
เราก็หวังอย่างนั้นค่ะอาจารย์
แววคะอยากให้แววได้มีโอกาสพูดกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะคะแววก็มีงานมีการมีครอบครัวประทานโทษมีลูก
ค่ะ
นะคะ แววคิดว่า ความรักความสำคัญของสมาชิกทุกคนที่ต้องมีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญขนาดไหนคะเชิญค่ะ
เราคิดว่าท่านผู้ชม มีทั้งคนที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพี่ทั้งน้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ คงจะเข้าใจความรู้สึกของแววเองของคุณพ่อของคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของแวว ครอบครัวเรา เป็นครอบครัวที่รักใคร่อบอุ่นมาตลอดค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ท่านปลูกฝัง สิ่งดีๆความกตัญญู แต่กรณีของพี่จาเนี่ยทำให้พ่อ ผิดหวังมากและท่านก็เสียใจมาก ถึงกับตรอมใจแล้วก็มีอาการป่วยแล้วก็ทรุดลง ถึงทุกวันนี้ค่ะ ที่ตัวเราเองออกมาในครั้งนี้เราไม่ได้ต้องการ จะทำให้พี่จาเสียชื่อเสียงหรือว่าฉุดรั้งอะไรพี่จาเราแค่ อยากจะบอกให้พี่จา ให้กลับไปเยี่ยมพ่อบ้างหรือไม่ก็ส่งข่าว ถามไทยโทรไปหาแกบ้างค่ะหรือว่าฝาก ถึงทุกๆคนที่มีโอกาสได้ชมรายการนี้ถ้าได้เจอพี่จา ช่วยบอกพี่จาให้ส่งข่าวไปเยี่ยมพ่อแม่บ้าง ค่ะ
อืมค่ะ แววก็พูดจากหัวจิตหัวใจที่เต็มที่แล้วยังไงก็ตามคุณผู้ชมเจ้าค่ะครอบครัวจะมีความสุขถ้าพ่อแม่ลูกหลานอยู่กันครบนี่คือความรู้สึกรู้สึกของผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่มีความมั่นใจในชีวิตเลยถ้าไม่เห็นลูกหลานอยู่ใกล้ๆเดียนเคยได้ยินคนผู้ใหญ่หลายคนบอกว่า บั้นปลายชีวิตผู้ใหญ่ไม่ต้องการอะไรเลยเรียนว่าที่ดินสองร้อยไร่ สองพัน ไร่หรือกี่เท่าไหร่ที่มีก็ไม่ได้เป็นความปรารถนาของปู่ย่าตายายนะคะณบั้นปลายชีวิตแค่ปลายมือเอื้อมถึงเสร็จแล้วสามารถจับสัมผัสลูกหลานที่รักได้ครบทุกคนการจากไปและลมหายใจสุดท้ายย่อมนำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจในชีวิตค่ะเรียนคิดอย่างนั้นช่วงนี้ต้อง